ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำอีกหนึ่งจังหวัดที่ยังคงน่าเป็นห่วงนะคะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถึงแม้ว่าเขื่อนเจ้าพระยาค่ะจะเริ่มปรับลดการระบายน้ำลง แต่ว่ายังคงมีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างทีเดียวติดตามจากคุณพรทิวากันทิยาใจค่ะรายงานจากพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณพรทิวาคะเชิญค่ะ
ค่ะทีมข่าว NBT อยู่ที่ตำบลบ้านคลังอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะก็เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาอย่างรุนแรงและก็ยาวนานค่ะซึ่งในหมู่บ้านตรงนี้นะคะก็เป็นหมู่ที่ 7 ก็จะเห็นได้ว่ามีระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงกว่า 3-4 เมตรเลยค่ะชาวบ้านในพื้นที่นะคะก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของบ้านค่ะซึ่งตัวบ้านที่ปลูกขึ้นมา 2 ชั้นเนี่ยบริเวณชั้น 1 ของบ้านถูกน้ำท่วมไปหมดแล้วนะคะทำให้ทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กก็ได้รับความยากลำบากในการใช้ชีวิตค่ะชาวบ้านก็ต้องใช้ยานพาหนะนะคะเป็นเรือสำหรับสัญจรเข้าออกหมู่บ้านด้วยค่ะ ชาวบ้านที่ทีมข่าวได้พูดคุยนะคะก็เล่าว่าแม้จะเริ่มมีการปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาแต่ว่าระดับน้ำในพื้นที่ยังไม่ลดลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะเนื่องจากพื้นที่บางบาลเป็นพื้นที่ที่รับน้ำโดยธรรมชาติทำให้ต้องรอการระบายน้ำออกอีกระยะหนึ่งค่ะ ชาวบ้านยังบอกอีกนะคะว่าการใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นไปอย่างยากลำบากโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินที่ต้องคอยหามาเติมวันต่อวันแม้จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่ขาดแคลนมากคืออาหารสัตว์เลี้ยงทั้งสุนัขและแมวที่หลายครอบครัวก็ดูแลสัตว์อยู่จำนวนมากไปฟังเสียงคุณยายค่ะ
วันที่10นี่ก็3 เดือนแล้ว10 ธันวา3 เดือน
บ้านคุณยายนี่ท่วมหนักไหมคะที่นอนเราอยู่ยังไงตอนนี้
ก็เนี่ยนอนได้ตอนนี้ช่วงนี้ยังนอนได้ แต่ถ้าขึ้นมาอีกคือท่วมพื้นน่ะหลังที่ลุงนั่งน่ะ มันก็มีท้อมีไม่ท้ออ่ะ แต่นี้เราก็ต้องยอมรับสภาพมันเพราะมันเป็นอยู่แล้วทุกปีทุกปี ต้องเจอทุกปีไม่มากก็น้อยต้องเจอหมดเดือน
หน่วยงานอะไรเข้ามาให้ความช่วยเหลือหรือยัง
ก็มีได้เงิน 9,000 ไง รัฐบาลช่วยแล้วก็มีของแจกมามั่งเล็กๆน้อยๆปะปายข้าวสารอาหารแห้งอะไรเงี้ยมีมาน้ำมีมา
เนี่ย
3-4 เดือนแล้วนะหมูนะ
ตรงนี้เรายกของหนีน้ำทันไหมคะ
ทันมั่งไม่ทันมั่งไหนทันก็ทิ้งเราโซฟาลอยน้ำอยู่นู่น โต๊ะไม้อะลอยน้ำอยู่นู่นน่ะ ให้เขาถ่ายรูปตรงนู้นน่ะหน้าบ้านน่ะ
เห็นว่าตรงนี้บ้านก็อยู่ออกนอกถนนมาค่อนข้างไกลนี่เราอาหารการกินสะดวกไหมคะ
ไกล ไม่ค่อยสะดวกฝากเขาซื้อน้องสะใภ้เขาไปตลาดก็ฝากเขาซื้อ บางทีลูกหลานก็มาให้อยุธยาเขาอยู่อยุธยาน้ำไม่ท่วม ในตัวเมืองไม่ท่วมไฟ ยายสับสวิตช์ลงลูกชั้นล่างมีไฟแต่เนี่ยปลั๊กเบิกเสียหมดเลยต้องเปลี่ยนใหม่อะ จะเอาตังค์ที่ไหนเปลี่ยนนะลูก
คุณยายเราอยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อยากให้มาดูไฟกับแอร์อยู่ข้างล่างตวงอะ
ชาวบ้านก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของอาหารสัตว์เพิ่มเติมในเร็วๆนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยก็ยังคงลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือ ทั้งการจัดอาหารและก็สิ่งของจำเป็น รวมถึงการจัดระบบนะคะ ที่จะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของระดับน้ำตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ บรรยากาศในพื้นที่ก็ยังคงเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมซ้ำซากนะคะ ถ้าหากว่ามีฝนตกลงมาเพิ่มเติมซึ่งชาวบ้านก็ยังมีความกังวลในเรื่องนี้ค่ะ ว่าหากฝนตกลงมาระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้น น้ำก็จะไม่ลดลงไปค่ะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็มีลักษณะของครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ ทีมข่าว NBT ก็จะคอยติดตามสถานการณ์รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อไปค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณพรทิวานะคะ รายงานสดเข้ามาจากพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คืออยุธยาเนี่ยนะคะ เห็นกรมอุตุรายงานบอกว่าอย่างภาคกลางเนี่ยฝนอาจจะลดน้อยลงแต่ว่าที่น่ากังวลก็คือน้ำทะเลจะหนุนสูงนั่นเองตัวนี้แหละค่ะ
ค่ะ
จะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการระบายน้ำนะคะ